สวัสดีค่ะ ค่ายมวยสามารถพยัคฆ์อรุณยิมนะคะ ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนนะคะ ที่สนใจอยากเรียนมวยไทยออกกำลังกายแบบต่อยมวยลดน้ำหนัก หุ่น firm สุขภาพดีนะคะ เชิญได้ที่ค่ายมวยสามารถพยัคฆ์อรุณยิมสายไหม สามสิบเอ็ด ท้ายซอยอยู่ซ้ายมือเลยนะคะ บ๊ายบาย
ปลายขาเหยียดหน่อยปลายขาพับหน่อยเออนั่นแหละ สวย ตีได้อยู่ร้อยไปเลย <laughs> ปลายขาพับหน่อยดิ เท่าไหร่แล้ว ครบแล้วครับ อ่าพับแล้ว อ่า อ่าบิดเยอะอ่าบิดเอวเยอะ อ่านับด้วยปั๊บอ่า ลงปลายเท้าเอออย่าลงเต็มเท้า อ่า อ่า บิดเยอะๆอ่า
ฮึบตับปับปับปับฟันศอกฮึบปับแทงเข่าแทงเร็วกระตือรือร้นเร็วเตะเร็วเตะเตะเฮ้ยเตะเร็วฮึบฮึบปับต่อยเร็วปับหนึ่งสองปับปับอ่ะลุกมาฮึบ
เตะสวยเตะสวย วันนี้แรงเยอะวันนี้
อ่าเร็ว
เอาแล้วผมไม่ต้องเปลี่ยนอะไรก็ได้แล้วเอาเลยขึ้นเลยอ่าละ
สโล
เปลี่ยนเราคืนเร็วๆเลย
เร็ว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 อยู่ให้ครูทิ้งบอกกันเร็วเตะมาฮึบเตะแล้วแทงปับแทงเข่าต่อแทง
อ่า อ่า
แทงไปอ่ะ
วันนี้วันนี้
กาขึ้นเตะกาขึ้น เร็วเยอะไปปรับเยอะไปปรับต่อยปรับปรับฟันศอกปรับศอกงัดปรับศอกงัดปรับอ่าฟันเสียง
วันนี้ วันนี้แรงเยอะวันนี้ วันนี้แรงเยอะ
แล้วแทง แทงหน่อยเตะ ปรับอ่าหนึ่งสองหลบปรับปรับหลบมานั่นแหละหนึ่งสองหลบ ปรับอ่าต่อยแล้วปรับอ่าฟันปรับแทงแทงแทงหน่อยฟันอีกทีปรับเทินเอ๊บเตะเอ๊บ ปรับมาก้าวมาเอ๊บเร็วปรับต่อย
อ๋อวันนี้แรงเยอะวันนี้แรงเยอะ
ปรับฟันปรับแทงเร็วแทง แทงมาก้าวเตะแล้วทีเนี้ยเฮ้ยปามาต่อยเร็วยังไม่หมดเร็วสี่มัดหนึ่งสองสามสี่ฟันศอกปอบศอกงัดปอบฟันเฉียงอีกทีปอบแทงเข่าอีกที แทงมาเตะมาเร็วเฮ้ยปามาขายทัวเฮ้ย เตะเร็วเฮ้ย ปามาต่อยปอบมา four one two three four up เอากันปอบศอกศอกอ่าศอกปอบศอกงัดปอบฟัน แทงเร็วมวยหมดแล้วพี่ทิ้งปามาเตะเร็วเตะเตะ ปามาต่อยแล้วปามาเยี่ยมมาปาเยี่ยมมาปาต่อยปามาสี่มันหนึ่งสองสามสี่ต่อยเฮ้ยมวยหมดแล้วครับฝากไว้ด้วยนะครับช่อง Tingtour แวนมวยไทยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ต่อไม่ไหวแล้วครับมวยหมดครับเยอะไปแล้วไปครับไปเยอะไปเอ๊บปับโป้เอ๊บปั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 บอ่ะเอ๊บปับเอากัน เอากัน ปับเอากัน เอากันอ่านั่นแหละเอากันนะปับต่อยต้นทิ้งปับเตะทิ้ง
นั่นแหละอ่า
ปับอ่าอย่างนี้เลยชอบชอบแรงๆเงี้ยเร็วสิบเลย ไหนพักเร็วฮึบ หายใจลึก
แรงดีวันนี้แรงดี
อ่าแรงดีเร็วเร็วเร็ว
เอา
เร็วฮึบหนึ่ง
เอ้บิดเอวบิดสะโพกบิดเอวหน่อย
เร็วเร็วหนึ่งเร็วสองเอา
อ่าบิดไป
สาม สี่ ห้าบิดหน่อย หกอ่านั่นแหละนั่นแหละเร็วเร็วออกไปเร็ว
ดี ได้อยู่แล้ว
เอ็ดเร็ว
ดีมือมือ
อ่าอย่างเงี้ย เร็ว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  เร็วเร็ว
สวยอยู่แต่สวยอยู่
เก้าเร็ว สิบโอเคครับเอาโอเคฝากไว้ด้วยครับช่อง Tingtour Muaythai นะครับ
ฮะ อ่ายี่สิบอ่ะเปลี่ยนข้าง อ่าค่าจับไปข้างอ่าค่าจับไปห้าที อ่า ค่าจับไปห้าที ค่าจับไปห้าทีเอาแล้วอันละ บิดเอวบิดสะโพกแล้ว อ่าปั๊บจับดิ อ่า เหลี่ยมดีๆดูเหลี่ยมกระสอบไปดิอ่าละ อ่าบิดเอวไป อ่าแรงหน่อย แล้วครูปั๊บก็สั่งละอ่าบิดเอวไป อ่าแล้ว บิดเยอะๆแล้วหลักกันดีดิ เออ เออ ครบยัง อันไหนบอกยี่สิบห้า ฮะ อ่าลดห้าเปอร์เซ็นต์ ฮะ แล้วอย่างอื่นเองเล่นยังอ่ะ ลองถีบขาหน้าก่อนดิ ถีบให้กระสอบกับเอ็น ปึ๊บดีแหละลงไปเท้าไว้ถีบให้อย่าให้แกว่งดิ อย่าให้แกว่ง อ่าอันแหละยืนดีๆอ่าอย่าให้แกว่ง ถีบมันแม่น พยายามอย่าให้มันแกว่งเออกระสอบอ่ะ อ่าอย่าให้มันหมุน <laughs> นั่นแหละ ดูจังหวะดีเออแหละ ถีบให้แม่น ปึ๊บเออเกือบดีแล้วเอออย่า อย่าให้หมุนอย่าเออแหละนั่นแหละอยู่งั้นแหละได้อยู่ นั่นแหละ ถีบไปอ่าละนั่นแหละ นั่นแหละเริ่มได้แล้วไม่ต้องไปจับมันปล่อยมันหาจังหวะอย่าให้หมุน เออแหละ หมุนไปก็ให้หมุนมาเออแหละ แต่งมันนะละแต่งมันดูจังหวะดี อ่าเอาได้แล้วงี้ได้อยู่เออแหละ ดูไปดิ
อ่าซ้าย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 ด้วย
นะครับ ยัง ตอนนี้ยังไฟแดงครับผมยังไม่ได้ไฟเขียว ไฟแดงครับไฟแดงนี่ไฟแดงอยู่
อะไรมันโดนแข้งนะมันจะได้ไม่เจ็บ
สี่เยอะ ห้า หก เจ็ดเฮ้ย แปด เก้า โอ้ย อ่าเด้งเด้งโอ้โดนโอ้ไม่โดนไม่โดน ไม่โดนโอ้ยวิ่ง เฮ้ยหน้าผากหน้าผากแดงด้วยเอาโดนสอง สองอยู่นะ ห้า เอ้ยโดนบวกโดนบวกไม่หลบอะไม่หลบไม่โดนไม่โดนโดนโอ้ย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 บวกบวกอะโอ้ยบวกเว้ยโอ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 ้ย
โอ้ยตาดีเว้ยสายตาดี โยกเอาโยกเอาโยกเอาตามองเนี่ยโยกโยกโอ้ยบวกอย่างเดียวเลยนะ โอ้ยหลามบวกอย่างเดียวเลย
มีไปไหนมีไปไหนโอ้ยของ
หลามมันนิ่งอยู่แล้ว
อายกหน้าเจอกูหน่อยเว้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเอาโดนเอา
เหงื่อท่วมเลยหลามเหงื่อท่วมเลย
เอาโดนโดนโอ้ยไม่ลงโดน
นะ
หนีไหน
ต่อยประจำศึกวันจันแดงนะเห็นหลามเนี่ย นะ นักมวยประจำศึกวันจันแดง
เบิ้ลก่อนเบิ้ลก่อนเบิ้ลเบิ้ล
อ้าวคุณหมู
เบิ้ลมาสิบทีแล้วเอาเบิ้ล สามแล้วนะสี่แล้วห้ามาแล้วหกแล้วเจ็ดแล้วแปดมาเก้ามาสิบสายมาสายเอาฮึม เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วเอา
เร็วดีต่อเนื่องหลามต่อเนื่องเร็ว
หนึ่งสองมาสามแล้วสามแล้วสี่มือห้ามาหกแล้วเจ็ดแล้วแปดมาแล้วเก้ามาสิบ
หลามแข็งแรงนะ
เดินไปแล้ว
อ่ะ
ทีนึงอีกทีนึงครับ
เตะแล้ว ปั๊บดี โอ้ยเตะกับหลังหันเลยเว้ย
แทงมาแทงมาแทงมาครับ
เออ ปั๊บโอ้เตะสวยมากเลยเตะดีเย็นดีกัดมวยด้วยเตะกัดมวยด้วย ปั๊บดีกัดมวยด้วยปั๊บดี กัดมวยด้วย ปั๊บดีโอ้ยเตะสวยดิเตะสวยดิ
โอ้ยเตะแรงจุกเว้ย
เตะสวยดี
เอ้ยต่อยขวาดิต่อยขวาดิปักหนึ่งสอง
เห็นแล้ว กัดมวยไว้กัดมวยไว้กัดมวยไว้
อ่า
ปั๊บโอ้โห อาวุธสวยกล้าออก
ฮึบ
ปั๊บ
อ่า
จอมฝีมือจอมฝีมือปั๊บดีโอ้ยมีเข่าลอยด้วย
ติกอ่าแทงเข่าดิแทงเข่าดิ
อ่าเออ
ติกโอ้ยจุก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 เตะขวา
เออ เออ ปั๊บดี
เพื่อนนะเพื่อนล้มเลยนะต่อยขวา
สวยแต่สวยแต่สวย
ปั๊บหนึ่งสองปั๊บอ่ายังไงแล้วห้าวได้ไง
เออมาแล้วมาแล้วเนี่ยมาแล้ว เออถ่ายทอดสดแล้วแล้ว อ๋อ
ปั๊บต่อย
แล้ว
โอ้ยลืมไปปวดท้องหนึ่งสอง สองเริ่มสองกลับ โป๊ะโอ้โหหนึ่งสองมา ปึ๊บมาหนึ่งสองฮุก ปั๊บต่อยปั๊บหนึ่งสอง ปั๊บเอาขึ้นปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปั๊บต่อยปั๊บสี่มาสี่ ปั๊บห้าสิบที่ห้าสิบที่ห้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ มือดีสองเริ่มหกเจ็ดแปดเก้าสิบสอง มาเร็วสิบหกเจ็ด สองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าแล้วสิบหกเจ็ดแปดสิบเก้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เฮ้ยลืม
เฮ้ย
กล้องมาแล้ว
เฮ้ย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  เอ้าเฮ้ยออกแรงมาเฮ้ยเร็ว เร็วเร็ว อ้าวปาก
เด้หลามเด้เด้
ไปครับ นี่มาเว้ยออกทีแรง
เดี๋ยวหมดโควิดแล้วเดี๋ยวรายการขึ้นแล้วเนี่ยรายการ ศึกวันยันแดงขึ้นแล้วเนี่ยแล้ว
เร็วเร็ว
แล้ว นะครับประจำศึกวันยันแดงครับฉลามขาว
ฉลามขาว
ประจำศึกวันยันแดง นะครับ ประจำศึกวันยันแดงครับอ่าแล้วออกไปออกไปเดี๋ยวครูรันเขารับเองอ่ามืออย่าตก มืออย่าตกมืออย่าตกอ่าอ่านะ เด้ออกไปเรื่อยออกไปเรื่อยออกไปเรื่อย
โดน
อ่าออกไปเรื่อย
แตงมา
อ่าออกไปเรื่อยออกไปเรื่อยเด้
โอ้ย
เด้บังแล้วคืนให้ได้อ่าเร็ว
หมด
เออเร็ว
เฮ้ยติดชื่อโอ้ย
เร็ว
แตงมา
เออพับขาเลย
หมดแล้วหมดหรือเปล่า
เออ
หมดเปล่า หมดหรือเปล่าเฮ้ย
ออกไปเรื่อยออกไปเรื่อยแล้วออกไปเรื่อยแล้วออกไปเรื่อยแล้ว
โอ้ยเฮ้ย
เออ
โอ้ยหมดแล้วคุณทิ้งคุณทิ้งหมดแล้วคุณทิ้ง
เออ
โอ้ย
เออ
โอ้ย
เออออกไปเรื่อย
หมดดีกว่าหมดดีกว่า
เออออกไปเรื่อยแล้ว
แตง
ออกไปเรื่อยแล้ว
ทีต่อทีไม่ได้ ปรับเอากันปรับฟันศอกปรับแทงเขาแทงมาย้ำมาแล้วอ๊บ ตั้งมาอันนี้ทีเอาศอกกลับมา ตั้งมาเห็นไหมนี่แล้วเยี่ยมมาเจ็บปรับต่อยปรับตีมัน ฟันเล็บปรับแทง แทงมาก้าวเตะเอ๊บ ตั้งมาต่อยทิ้งปรับสลับเท้า สลับมาเอ๊บมา ปรับแทงอ่ะแทงมาฟัน ปรับเทิน แล้วเตะเตะตั้งมาป๊อก ปรับมาเตะตั้งหมดแล้วหมดหมดตั้งแทง แทงมาเตะ ตั้งต่อยปรับฟันฟันปรับแทง แทงมาเก้าเตะเอ๊บ ตั้งบล็อกอีกที ปรับมาเวทเตะดิตั้งมา
ครับ เพชรมงคล เออเพชรมงคลเร็ว เร็วเพชรมงคลเร็ว เร็วมีรายการแล้วเร็วแรงหน่อยตีเป็นครบพันเลย เร็ว เท่าไหร่แล้วร้อยเท่าไหร่แล้ว เร็ว
ตีต่อเลยไหม
เร็วออกต่อเลยคุมไว้อ่าคุมไว้ถีบอ่าเย็นดิ นั่นแหละ ถีบอ่ายืนดิเออยืนดิ จังหวะเราผ่อนเราถีบอ่าจังหวะเราผ่อนเราถีบงั้นแหละดิ อ่าเพราะเราตีเขาเหนื่อยแล้วเมื่อกี้เนี่ยอ่า นี่แหละ เอาไปร้อยหนึ่งชนะเอาไปร้อยหนึ่งครูให้ร้อยหนึ่ง เออ แต่ครูชายอ่ะหลักพันแต่ของครูทิ้งอ่ะประมาณร้อยหนึ่ง เออแล้วเองชนะนะ <laughs> อ่านะ อันละดีทีมให้กระสอบกระเด็นงั้นละดีมาทีบเลย เออละทีมให้กระเด็นไป เออ ดีให้กระสอบกระเด็นเองไม่ต้องกระเด็น หลักก็ดียืนเต็มขาไว้ดีละขายืนเต็มไว้ อ่า นี่แล้ว แพ้ชนะมงคลเราเที่ยวครับอ่าเนี่ยครับ เพชรมงคลครับ ที่ท่าไม้สามารถพยัคฆ์อรุณยิมครับอ่ามีรายการต่อยกับ อะไรวะลืมแล้ว ต่อยกับใครอะ คุณเดช ต่อยคุณเดชครับ
พอไปอยู่นี่โหเดินวนนี่ว่ากับไก่ไก่นอก
นี่ต่อยตาต้าครับตัวนี้ต่อยตาต้า
ตอนนี้เก๋าหน้าดูครับผมนี่โอ้ย
เออถึงแรงออกแรงออกแรง
ผมก็นึกว่าบุกเซียงเมียงผมว่ายิ่งร้ายกับบุกเซียงเมียงอีกนะเนี่ย โอ้โห
เออออกแรงดูกระสอบด้วย
อะไรกรอบดีกรอบยืนเต็มกรอบยืนเต็มเท้าไว้
นี่ดู
ดูกระสอบ
ตั้งแต่ตั้งแต่มีกล้องมาตั้งใจหน้าดู
อ่า
พอกล้องหายปุ๊บเดินวนไปโอ้ย นี่โอ้เก๋าหน้าดูเลย
ฮะ
อ๋อ เออ
แรง
นี่ นี่
นี่ครับมีรายการต่อยจรวดไฟต่อยตาต้าครับลิงลมครับ
อ๋อต่อยกับตาต้าใช่ไหม
ต่อยลิงต่อยจรวดไฟก่อนแล้วก็ไปต่อยตาต้าครับ
โอ้โหรายการขึ้นเพียบ
อ่าขึ้นเพียบแล้วครับอ่า
พอสักพักโควิดมาปุ๊บหายไปอีกรอบ <laughs> เดี๋ยวพอ
อ่า นี่ยืนนี่
รัวดิรัวดิ
เดี๋ยวพอสักพักโควิดมาอีกรอบหายไป
อ่า
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณลูกศิษย์ครูมาศทุกๆคนเลยนะคะ ที่ติดตามค่ายมวยสามารถพยัคฆ์อรุณยิมเรา แล้วก็ขอให้ทุกคนทุกท่านสุขภาพแข็งแรง ด้วยการออกกำลังกายแบบมวยไทยนะคะ ขอบคุณค่ะ